KC สิบเจ็ด เป็นปืนใหม่และเป็นปืน meta ในซีซั่น Break นี่นะฮะ เป็นปืนที่มีความคล่องตัวดีมากๆเลย damage แรง fire rate ก็สูงนะฮะ ปืนนี้เหมาะมากกับสายบู๊นะฮะ ยิงในระยะกลางและระยะประชิดเลย ซึ่งปืนนี้สามารถปลดปืนได้จากการเก็บกล่องที่โหมด Operation นะครับ ได้ทำคลิปไกด์ไว้แล้วไปดูกันได้เลยนะ แล้วเราไปดูของแต่งกันเลยครับ เรามาดูของชิ้นแรกกันเลยนะครับ ปลายปืน ผมจะใช้ Sandstorm ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคุมแรงถีบแนวตั้งนะครับ แล้วก็ได้ความเสถียรของแนวดิ่งด้วย แล้วก็เพิ่มความเสถียรของการขึ้น scope ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ Barrel Barrel ผมจะใช้ตัว KC สิบเจ็ด Long Sword Barrel นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยิงระยะไกลได้ดีขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของการควบคุม แล้วก็ความเสถียรนะฮะ ต่อมานะครับ grip grip ผมจะใช้ตัว Resonance นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดแรงถีบแนวตั้งนะครับ แล้วก็ให้ความเสถียรกับการขึ้น scope ได้ดีเลย ต่อมานะครับ Up Pad Light Pad นะฮะ ตัวนี้จะใช้ตัว ดี ดี Polymer Handguard นะครับ จะช่วยในเรื่อง Handling นะครับ หรือการบังคับนั่นเอง ต่อมานะครับ Magazine Magazine ผมจะใช้ตัว สี่สิบห้า ราวนะฮะ อาจจะมีข้อเสียในเรื่อง Hiding นิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ Hiding สูงๆนะฮะ ให้ไปใช้ตัว สามสิบ ราวได้เลยนะ อันนี้ก็จะช่วยและ Movement ได้ดีมากๆเลยครับ แต่ถ้าใครอยากได้กระสุนที่เยอะขึ้นอีกหน่อยนึง สี่สิบห้า ราวกำลังดีครับ ต่อมาครับ Mag Mount Mag Mount นี่แล้วแต่เลยครับ จะใส่อันไหนแล้วแต่สีที่ชอบเลยนะ ต่อมานะครับ stock stock ผมจะใช้ตัว สี่หนึ่งหก Light Stock นะฮะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุม ในเรื่องของ Control และ Handling นั่นเอง ต่อมานะครับ Rear Grip Rear Grip ผมจะใช้ตัว เอ อาร์ Heavy Tower Grip นะฮะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของควบคุมบังคับความเสถียรและความแม่นยำอย่างละหน่อยนะฮะ แล้วข้อดีของมันก็คือมันจะเพิ่มของแต่งได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ผมก็จะใช้ตัว Balance Grip Blade นะครับ มันก็จะช่วยเรื่องเอฟเฟกต์ควบคุม บังคับความเสถียรและความแม่นยำนะฮะ บวกเป็นสองชิ้นก็ดีขึ้นมากๆเลยครับ ต่อมานะครับ Tuning นะฮะ ลำกล้อง ลำกล้องนะฮะ ความยาวด้านล่างผมจะลดลงทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการเล็งนะฮะ ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Aim Down Sight นั่นเอง ต่อมานะครับ grip หลังนะฮะ grip หลังผมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มการควบคุมเพิ่มเติมนะฮะ เน้น Extra Control ไปเลย ต่อมานะครับ สต็อกนะครับ สต็อกผมจะเพิ่มด้านบนขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะ เพื่อเพิ่มการควบคุมเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนะครับ scope scope ผมจะลดซูมลงทั้งหมดนะครับ เพื่อช่วยระยะการมองที่กว้างขึ้นนะครับ เวลาสเปรย์ไกลๆก็จะดูนิ่งลงนะฮะ เรามาดูกันที่ระยะ ห้าสิบ เมตรกันเลย
เป้าหมายสำคัญต้องอยู่ในมือของเรา
คอนเทนต์ดีๆกับ Garena Delta Force มีทั้ง พี ซี และใน mobile trick ดีๆมาบอกต่อกับช่อง beyonderstv